เอาล่ะครับ ก็สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Free Fire กันนั่นเองนะครับ นี่ผมจะเข้าด้วยแอปนี้นะ เพราะว่าอันที่ผมเนี่ยที่มันผมวงกลมอยู่นะมันโดนแบนไปแล้วนะ ผมจะมาเข้าอันแบบนี้นะครับ ไปเล่นทุกคนอาจจะสงสัยนะว่าทำไมผมเสียงเบามาก ไม่มีอะไรหรอกครับแค่เสริมหล่อให้เรากดไปตรงนี้นะครับ จึ๊บ แล้วให้เรากดไป ต้อง Free Fire เพิ่มเกมนะครับคือรูปบวก เนี่ยครับรูปบวก ตรงนี้คือเพิ่มเกมนะครับ ผมก็จะเข้าเกม Free Fire นะครับ โอเคนะครับ กลับไปเสียงเดิมแล้วไปเข้าเกม Free Fire บอกว่าอยากเป็นแฟนผมไม่ได้นะครับ ผมมีแฟนแล้วนะครับ แฟนผมก็อยู่ในเกม Free Fire นี่แหละครับ ไปนะครับทุกคนก็รอมันกำลังโหลดไปนะผมเน็ตเร็วนะครับ มันเลยโหลดเร็ว ไป ก็มานะครับกดเข้าเกมเลยคุณบอกว่าแฟนผมอยู่ไหนใช่ไหม เชิญทีม กดไปที่เชิญทีมนะครับ นี่คือแฟนพี่นะ เชิญ คนนี้นะครับ เอ้ย คนนี้นะครับที่แอดแพดที่รักเนี่ยที่รักออฟไลน์อยู่ใน นี้เลยนะคะห้ามแย่งแฟนพี่นะคะ เดี๋ยวพี่พาไปดูหมวดซีสตาร์โอเคครับแล้วก็เข้ามาเก็บในเกมกันแล้วนะผมก็จะเลือก เป็นครับ โอเคเสียงเดิมก่อน อยากพูดแบบนี้นะเนี่ย ขับมาเสียงเดิมกันแล้วนะเสียงผมก็เป็นแบบนี้เอ้ยไม่ใช่ เสียงผมเป็นแบบนี้ เสียงผมเป็นแบบนี้ คือ ก็จะมาเล่นให้ดู โอ้ยโอ้โห คนขอย่อก่อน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  ย่อก่อน จะ ทุกคนครับ พอดีว่าเมื่อกี้เกิดเรื่องนิดหน่อยอ่ะ ไป เฮ้ย วันนี้ผมมาเล่นเครื่องบิน อีบ้ามันมาจากไหน โอเคเบาเสียงก่อน เมื่อกี้มันดัง คนใครอยากเล่นกับผมก็เดี๋ยวผมบอกไอดีผมก็ได้นะ แอดมาด้วยนะ เออหัวแตกครับ ตั้งค่าปุ๊บปุ๊บ เป็นไงตั้งค่าผมตั้งค่าอายุโอเคนั่นแหละ เฮ้ยอีฟึบ ทันเออหัวแตกครับ กระโดดยิงหัวไม่แพ้ใครนะ แต่กระโดดยิงตัวไม่ ยิงหัวก็มีหัวใจ ยิงตัวก็มีหัวใจนะครับ เมื่อตัวขึ้นได้ เดี๋ยวพี่จะร้องเพลงให้ฟังด้วยนะครับตอนเล่นเสร็จ ถ้าพี่เล่นพอใจอ่ะเดี๋ยวพี่ร้องให้ฟังฟรีเลย ไป โอเคครับไป ดูเพลงที่พี่แต่งมานะครับ ไปฟังกันเลย เป็นหน้าตัว คิดถึงนะครับคนเก่งของพี่ เป็นตัวกันนะ พี่วังวักน้องนะ นะ ยอมขอบตาดำรักตามันนั้นไปเห็นชัดเธอตอนเด็กอยากอ้อยมันนอนลงมาเธอก่อนนอนก่อนมาจะเอา โลกมันฉันวุ่นวายฉันกลัวจะตายเพราะคิดถึงเธอตอนเด็กยันอ้อกลัวนอนทำไม ก่อนนอนก่อนมองชาเออ นี่คือเพลงดาชิโอนะทำได้แค่เนี้ย เธอกอดมองก่อนมองซะ ผมก็ร้องไม่ค่อยเพอเท่าไหร่นะครับ ไม่พอจริงนะครับทุกคน เนี่ยมันบอกว่า ทุกคนบอกว่าเมื่อไหร่ผมจะทำ MV เป็นของตัวเองเพลงเป็นของตัวเอง ไม่บอกครับ บอกก็โง่ดิครับ ฮ่า โดนหัวตลอดเลยอะ ทำไมในโซนไม่ดูนะครับทุกคนผมงงนะในโซนมันไม่ดู ในนี่มันโดนเฉย เนี่ยทุกคนใครเป็นไหมครับว่าเราฝึกซ้อมมาขนาดนี้ แล้วยิงในโซนโอ้มันยิงหัวไม่โดนเฉยเลยครับ ผมเคยนะครับ เนี่ยเราต้องพยายามอัดตัวอัดตัวแล้วมันจะยิงหัวได้มากขึ้นนะครับ อัดตัวก็มีหัวใจกันนะครับ GM บอก โอเคนะครับก็ขอจบไปแค่เท่านี้นะ เดี๋ยวผมก็ลง MV แล้วแหละ